ครับก็สวัสดีพี่น้องนะครับอีสาน ยูทูป พี่น้องที่เกษตรเลี้ยง ปลา อีสาน ยูทูป พามาเบิง ขั้นตอนการเตรียมบ่อ ครับนี่คือขั้นตอนการเตรียมบ่อ บ่อนี่ผมลงปลาดุก ผ่านไปแล้วนะครับ จับไปแล้วประมาณ1 อาทิตย์ สูบน้ำบก เรียบร้อยนะครับ น้ำกะกลับมาเร็ว กะ ใส่การเตรียมบ่อนี่ลักษณะนี่ครับว่านปูนขาว
บ่อนี่
ความกว้าง14 เมตรความยาว30 เมตร ความลึกกะ2 เมตรครับ เกลือบักเมกผมวานลงไปแล้ว2 กระสอบ ที่นี่ปูนขาว วาน1 กระสอบนะครับวานเป็นปูนผงครับผม เบิ่งไปเรื่อยนะครับ นี่คือการเตรียมบ่อ ตากบ่อไว้อยู่4 มื้อนะครับ 3-4 มื้อก็แห้งได้ประมาณนี้นะครับน้ำก็ซึมมาเรื่อย ก็แห้งอยู่ครับในลักษณะแห้งอยู่ก็หว่านปูนขาวหว่านเกลือเมฆ ลงไปนะครับ เป็นการฆ่าเชื้อ การหว่านปูนขาวหว่านเกลือเมฆ ก่อนจะลงปลานะครับผมก็มี นัดลงปลาวันที่30 สิงหาคมพ.ศ. 2564นะครับ กะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่12 สิงหา นะครับ ก็เป็นการเตรียมบ่อไว้ นี่ครับหว่านปูนขาวโดยรอบแล้วก็สาดลงในน้ำนะพี่น้องเห็นบ่ จะเป็นขาวๆนะครับ ในบ่อ เป็นปูนผงครับผม สำคัญที่สุดนะพี่น้อง ที่สิเลี้ยงปลาเด้อครับเด้อต้องมีการหว่านปูนขาวหว่านเกลือเมฆ รองพื้นก้นบ่อนะครับ เพื่อป้องกันนะครับ หลังจากที่ผมจับปลาไปแล้วมันจะเป็นสนิม ซึ่งบ่ได้ มีการดูแลบ่มีการบำบัดน้ำมันก็ จะขึ้นในลักษณะเป็นสนิมขึ้นมาในผิวน้ำครับเบิ่งเลยพี่น้องประมาณนี้เลย มันจะขึ้นมาเป็นก้อนเป็นก้อน นั่นคือสนิมน้ำแต่ถ้าใส่ ปูนขาวเกลือเมฆ รองพื้นนะครับ สนิมจำพวกนี้ก็สิหายนะครับ แล้วก็ช่วงที่ลงตัวปลา ก็สิบ่มีสนิมนะครับ ตลอดการเลี้ยงเลยนะครับ ถึงฮอดมื้อจับสิบ่มีสนิมนะครับ พี่น้อง สิบ่มีสนิมเลย ผมก็ได้ถ่ายหลายๆ คลิปให้พี่น้องเบิ่งในช่อง หลายๆ คลิปนะครับ นี่ครับ เพื่อเป็นการบำบัดน้ำนะ เพื่อเป็นการบำบัดน้ำนะครับ บ่ให้น้ำเป็นสนิมในช่วงที่เฮาเลี้ยง แล้วก็ฆ่าเชื้อนำนะครับ นี่ครับ ครับพี่น้องครับ ถ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปนี้แล้ว ถ้าพี่น้องคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์นำ กะอย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งนำแน่นะครับ เพื่อสิได้รับคลิปใหม่ๆ ก่อนหมู่นะครับ เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ มาฝากพี่น้องเฮา สำหรับพี่น้องผู้อยากเลี้ยงปลา ต้องเบิ่งขั้นตอนไปเรื่อย ผมอีสานยูทูบนะครับ ก็พาพี่น้องเฮ็ดไปตามทุกขั้นตอน พี่น้องครับ ติดตามผมไปเรื่อยๆ นะครับ หลังจากนี้ผมก็สิลงลูกปลานะครับ วันที่ 30 สิงหาคมนะครับ ก็จะไปทุกเดือนทุกเดือนในการติดตามการเลี้ยงปลา ขั้นตอนการเลี้ยง ตั้งแต่มื้อลงบ่อจนฮอดมื้อจับนะครับ ครับพี่น้องครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อน คลิปหน้าจั่งพ้อกับผมใหม่อีกนะครับ ติดตามขั้นตอนต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ